สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชาที่มีการเคลมกันเยอะแยะนะครับหนึ่งในเรื่องของการเคลมแล้วก็เรื่องที่มีความขัดแย้งกันก็คือเรื่องของโขนหรือรามเกียรติ์อะไรต่างๆ อย่างที่ทราบนะครับว่าไทยก็มีโขนของไทยเขมรก็มีโขนของเขมรแล้วก็ลักษณะหัวโขนและชุดแต่งกายเนี่ยอาจจะดูคล้ายกันแต่ว่าความละเอียดก็คือแนวทางต้องบอกว่าคนแนวทางคนละแนวทาง เพราะว่าชุดแต่งกายของเราค่อนข้างสวยแล้วก็ละเอียดหัวโขนเราก็ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่หลังๆอย่างที่เห็นนะครับว่าก็เริ่มมีการเคลมแล้วล่ะว่าเนี้ยเป็นของเขาลักษณะแบบนี้เป็นของเขาโดยที่เขาไปสั่งจากออนไลน์มาอะไรต่างๆนะครับผมล่าสุดนะครับก็ต้องขอชื่นชมนี่เลย ศิลปินไทยนะครับมีความละเอียดในการทำมากๆทำเหมือนเป็นโมเดลหรือหุ่นจำลองรามเกียรติ์เป็นทศกัณฐ์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวิจิตรบรรจงแล้วก็ตะการตามากๆมีความปราณีตมีความละเอียดในงานนะครับโอ้โหต้องบอกว่า มันละเอียดสุดๆเลยนี่แบบว่าเป็นหุ่นที่ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วยนะครับงานนี้ก็ต้องบอกว่า <laughs> ทางฝั่งเขมรเนี่ยน่าจะเตรียมก๊อปนะครับแล้วตรงนี้มันมีคอมเมนต์ของทางฝั่งเขมรด้วยนะครับว่าประมาณว่าอ้าวคนไทยลืมกำพืชตัวเองซะงั้นเหมือนกับว่าคนไทยไปก๊อปงานของเขมรแล้วก็มาลืมกำพืชตัวเองมาอ้างอิงว่าเป็นงานของตัวเองดูนะครับว่าคนเขมรเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าหน้าซื่อตาใสทนขนาดก็คือหน้าทนขนาดไหนมาอ้างว่าเป็นของตัวเองทั้งที่นี่คือแบบไทยเลยนะครับมาหาว่าไทยลืมกำพืชประมาณว่าต้นแบบหรือต้นฉบับเนี่ยมาจากเขมรก็ดูนะครับว่าโอ้โหโมเดลรามเกียรติ์เนี่ยสวยงามมากๆก็ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีไหนในการทำนะครับอาจจะเป็นเรซินก็ได้เพราะว่าดูผิวเนี่ยน่าจะใกล้เคียงแหละ แต่ที่รู้ๆก็คือสวยวิจิตรบรรจงตะการตาเลยนะครับสำหรับศิลปินไทยคนนี้ก็คือวรวิทย์หัตถวีครับ ดูนะครับว่างานมันเล็กมากๆต้องใช้สายตาแล้วก็ต้องใช้ความประณีตมากๆเลยทศกัณฐ์ก็มี10หน้าตามนี้ครับ หน้าล่างก็มี4นะครับตรงกลางก็มี4แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็มี2รวมเป็น10หน้า แล้ว <laughs> ถ้าถ่ายมาแบบนี้นึกว่าเป็นหัวคนจริงๆนะครับ ถ่ายแค่ถ่ายมาแค่นี้แหมเรานึกว่าเป็นแบบคนหรืออะไรนั่นนี่แหละ แต่จริงๆแล้วก็คือโมเดลนั่นเองแต่ว่าผิวเนี่ยเหมือนผิวคนมากๆก็ต้องบอกว่างดงามวิจิตรบรรจงสุดๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะเดือนหรือ2เดือนเนี่ยอาจจะเห็นเขมรทำโมเดลแบบนี้บ้างก็ได้แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเป็นโขนเป็นรามเกียรติ์ของตัวเอง เราก็เอามาอ้างอิงไว้ก่อนนะครับว่าไทยเริ่มทำนะเราต้องดูว่าเขมรจะเริ่มทำเมื่อไหร่แล้วจะสวยหรือเปล่าแต่ที่รู้ตอนนี้เขมรก็เคลมแล้วนะครับว่า เป็นของตัวเองเพราะว่าคนไทยเนี่ยลืมกำพืชไปเสพติดมาจากของเขมรอะไรประมาณนี้นะครับได้ก็คือได้รับอิทธิพลจากทางฝั่งเขมร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ